สวัสดีครับทุกคน วันนี้เกษตรฟาร์มได้ พามาชมฟาร์มหมูครับผม นี่ลูกหมูครับไม่ใช่ลูกหนูเด้อเป็นหมู <laughs> อันนี้คลอดใหม่ๆครับผม เริ่มหัดเดิน นี่กินแล้วก็นอน ครับ โอ้ เอาขาไปถีบลูกแรงแท้ กลิ้งเลยนะ <laughs> ฝั่งนี้ก็พร้อมหย่านมครับอาทิตย์หน้าหย่านมวันจันทร์ อีกประมาณ3 วันเราหย่านมแล้วรุ่นนี้อีก3 วันต่อไป นี่ใหญ่แล้วครับผม กินเก่งมาก นี่อาหารสูตรเบอร์1กับนมเนาะ เตรียมให้เขากินอาหารแล้วตอนนี้ เราก็แบ่งเป็นโซนเนาะเราฝั่งนี้คลอดใหม่ แล้วก็ วนไปเรื่อยๆฝั่งนี้ก็เริ่มหย่านม นี่รุ่นนี้ เอาตกใจทำไมมานี่จับดูสิ โอ้ยกินอิ่มแล้วก็นอน เป็นฟาร์มหมูของต่างประเทศครับผมเขาก็ จัดการได้ดีมากครับผมเป็นระเบียบเรียบร้อย นี่ครับก็มีประตูให้เข้าเนาะ เวลาหมูกินอิ่มเสร็จมันก็วิ่งไปนอนข้างใน เพราะว่ากันไม่ให้แม่เขานอนทับเนาะ ถ้าเราไม่มีคอกน้อยๆอย่างเงี้ยแม่เขาจะเหยียบจะนอนทับลูกหมูอาจจะ เกิดปัญหาได้เนาะ ให้ ดูสิเป็นไงหยอกหน่อยไอ้ยะไอ้ยะ <laughs> อ่ะกินไปกินไปไม่กวนละ ดู นอนกองกันเลยครับ <laughs> ไอ้ตัวนี้นอนแลบลิ้นอยู่ไหนดูสิ โอ้ยโอ้ยโอ้ย <laughs> ดังน่ารักเลยครับผมกินเก่งมาก ไปพาไปดูฝั่งนั้นเสียงไรดังแท้ โอ้ยแย่งกันกินนมนี่น่าเสียงดังขนาดนี้ ค่อยๆกินลูกค่อยๆกิน คือเต้านมนี่ของไข่ของมันนะเขาจะไม่ แย่งกันถ้าแย่งกันปุ๊บมีปัญหาขึ้นเลย นี่อย่างฝั่งนี้นี่แย่งกันอยู่นี่ อันนี้แย่งเต้านมกันอยู่ <laughs> จำเต้านมตัวเองไม่ได้เนาะเห็นไหมนะ <laughs> มันร้องมันแย่งกันเนาะไอ้เต้านมตัวนั้นมันน่าจะอยู่ฝั่งเนี้ยนี่วางอยู่เนี่ย แต่มันไม่มาเนาะมันก็แย่งคนอื่นแย่งตัวอื่น <laughs> โอ้ยเบาๆลูกอย่ากัดกัน <laughs> แย่งเต้านม ตัวนั้นอิ่มมากนอนไม่สนใจใครเลยเนาะ คนอื่นกินนมแล้ว หลับก็ยังกินอีกหลับโอ้ยเนาะวันนี้ดู พอแล้วนอนนอน ครับที่เข้ามารับชมบ๊ายบาย